สวัสดีนะพบกับแอมจังกับเกม Phantasy Star Online 2 ครั้งนะคะรอบนี้ก็แอมจังก็จะพาไปลง ชื่ออะไรนะด่านคุโรเนีย
คุโรคุโรเนโกะ
คุโรเนโกะไม่ใช่ใครก็ไม่รู้เฮ้ยก็อยู่กับนี่นะเพื่อนๆของแอมจังเองนะทีมงานทั้งหลายแหล่นับจากซ้ายเลยก็ ชื่ออะไรนะมาโตยนะชื่อมาโตอีแต่แอมจังเรียกมาโตยนะอันนี้เป็นตัวรองนะตัวจริงๆตัวหลักคือชื่อมาโตยนั่นเองก็เลยเรียกว่ามาโตยนะงงไหมครับ
อี
เออ
อีอี
อีส่วนคนที่สองชื่อ
อี
<coughs> ตามที่ตัวมิโกะนะฮะ
โอไฮโอนะฮะผิดเอ้ยไม่ใช่คอนนิจิวเอ้ยไม่ใช่คอนบังวะเอ้ยเอ้ยถูกแล้ว
คงบังวะ
คนขวาสุดก็เนี่ยคนเดิมนะสมัยตำนานตั้งแต่ EP 1นะพี่สกินะ มายูริซังเงียนนะจำกันได้หรือเปล่า
ฮะ ทิชชู่อยู่ไหน
ชิชูอยู่ไหนแล้วก็แอมจังเองนะหัวแชมพูคนที่3นะ สีสาวสีสไตล์จะพาไปลงตีแมงมุมยักษ์กันนะ เพื่อไม่
อ่า
ให้การเสียเวลาเดี๋ยวแอมจังคีดันก่อนนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตีหนึ่ง กว่านะฮะลุกขึ้นมาแคส <laughs> ตื่นมาทำไมไม่
ตบมือสิครับรออะไร
ตบมือ
ที่จริงด่านนี้มันมานานแล้วแต่แอมจังเพิ่งจะ ว่างมาแคสให้ดูนะโอ้โหมันมาแบบนานนานนะ รู้สึกคลิปล่าสุดที่แคสไปจะเป็นแนะนำ EP 4นะแต่ว่าดันเนี้ยมาแต่ EP 3แล้วมาก่อนอีกนะฮะ
อี
ว่าจะแคสก็ไม่ได้แคสนะคนไม่พร้อมสักที
เสียดายจังเลย เสียดายจังที่พูดตอนเนี้ยไม่มี
คือ
เอาอังสุมาลิน
น้องอาซุ
เหงาเลย เหงาจังเลย
เขางงว่าอังสุมารินคือใครก็คือน้องโอโรล่านะหัวชมพูนะใครที่ติดตามเนื้อเรื่องก็จะรู้จักผู้หญิงหัวชมพูเล็กๆนะ แอมจังไม่เคยเอามาให้ดูเลย ซื้อยาอะไรพร้อม เพราะมอนโหดค่อนข้างจะโหดนะ มอนโหดค่อนข้างจะโหด
ไม่โหดครับผมเพียงแค่เดินผ่าน monster monster ก็ตายแล้วครับ
มันไม่โหดหรอกครับแต่มันมาเป็นฝูงอะครับแล้วมอนตัวโตๆทั้งนั้นเลยครับผม
โอ้ อารมณ์แบบยังไงอะคือแบบเป็นหนูแล้วไปอยู่ในดงแมวอะ
อารมณ์เหมือนเล่นไททันนะ
คือเคยไปลง ครั้งแรกอะลงกับพี่เบนซ์ไงโอ้โหพี่เบนซ์นี่แบบ ยังเอาไม่ค่อยจะตาย <laughs> แล้วรอบที่แล้วเอาไอ้นี่เอาเวทไปดูดฮิวดูดฮิวไง สำหรับดัน คุโรเนียนี้นะมันจะไม่ โหถึงมามันก็มี quest เลยมันจะไม่เหมือนชิโรเนียที่ว่าวิ่งไปเจอบอสนะอันนี้ต้องเก็บเนี่ย quest point ไปเรื่อยๆนั่นเองนะ ให้ถึงพันนะจะมีประตู ให้เข้าไปหาบอสได้นั่นเองเนี่ย
คุโรเนียจะมี13ดาว drop จาก monster ทุกตัวนะจ๊ะ
ใช่แต่ว่าไม่มีใครมาหาเลย ก็นะ monster ในนี้ตัวใหญ่นะตัวเบลเลอร์อะไรอย่างที่เขาบอกกันนั่นแหละดูดิเพราะว่ามันเป็นยักษ์แล้วแบบในเนี้ยมันมีเหมือน
โอ้โห
ผีโบราณอะไรอย่างเงี้ยผีญี่ปุ่น ผสมกับ darker
โอ้เยี่ยมเลย มึงอย่าตบกูดิโอ้โห
ยืนยิงชิวเลย
ได้อะไรนะเจ็ดอ๋อ
ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะเพราะพัดลมแอมจังอยู่ข้างๆไม่รู้ว่าเสียงพัดลมเข้าไมค์หรือเปล่า ไม่ได้เช็คเลย เดี๋ยวดันพัดลมก่อนเลย คือตอนเช้าโคตรจะร้อนตอนเย็นอย่างหนาวอากาศเย็น ในช่วงนี้ก็
หมดหนาวแล้ว
อากาศแปรปรวนก็รักษาสุขภาพด้วยจะกระโดดหาพี่มึงอ่ะอุ๊ย
หมด หมดอากาศเลย
เอาอย่า
อากาศมันเริ่มหมดหนาวแล้วนี่
แต่เมื่อเช้าร้อนร้อนตับแตกเลย <laughs> ใครก็ได้เอากระต่ายตัวนี้ออกไปทีดิ กระโดดดึง
กระต่ายเลิกกองของเล่น
กระต่ายตายแล้วเนี่ย ยิง
ไม่ทราบว่าถ้า500จะไปแต้มครบ500จะไปห้องบอสเลยหรือว่าจะยังไง
ไปห้องบอสเลยดีกว่าเพราะเราเน้นแบบให้ดูสถานการณ์ในแมปอะไรอย่างงี้มากกว่า ให้ครบ 1,000 ก็ไม่ไหวนะนาน
ไม่น่าจะนานนะดูดิ
เอา
ยังไม่ทันไรจะ 300 แล้ว
แป๊บเดียว 300 ละ เอางี้กว่าแยกย้ายกันไปตี
ตายห่าดีเรนเจอร์ตายห่า
มันนี่มันเนี่ยโอ้โหยักษ์
ตายสิครับ
เรนเจอร์
โอ้โหยักษ์นะยักษ์มันติดป้ายแดงด้วยนะ
ช
แหมวิ่ง
อบยักษ์ในดาคูโรนะแม่งเท่เท่แต่ว่าแม่งลีลาเยอะใช่ไหมเลย
วิ่งชน ยักษ์มันติดป้ายแดงชนนั่นแหละ
ชนอยู่นั่นแหละ
มันมีประกันชั้นหนึ่งนะเห็นอย่างเงี้ย
มุกอะไรเนี่ยมุกหรือว่าพะแนงนะ
<laughs>
อ่ะ ขอความเห็นใจจากสังคมด้วยครับเจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มาก
เอาพี่ แย่มากเลยครับ ทำไมเราเห็นแต่พี่สกิวะคนอื่นไปไหนหมดวะเนี่ย เราพยายามเอาพี่สกิออกกล้องบ่อยๆนะเพราะว่าพี่แกไม่ได้เข้า TS มานะพี่เขามี
ไอ้ที่ก็วิ่งกัน
แต่สกายไงแล้วแบบอันจังเปลี่ยนมาใช้ TS 3พี่เขาไม่มีเลยไม่เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงพี่เลยอุ๊ปิว
ไอ้ โอ้โอ้
ไม่น่าปลิ้ปสเปซบาร์เลย โอ้โหยิงแหว่งเลยนะยิงไม่โดน เอาตูดมายิงตูด
ยิงตู้ตายเลย
มันไม่ตายเลย ยิงหัวแหม 60,000
โอ้ยจะตบอือหือกูฟิวเลย
ตายแล้วหัวกว่าจะตายมันมานานอย่างนี้ได้แหละ ลีลา
อ้าวไม่มีฮิวอีกลืมเลย
สภาพด่านก็ นั่นอันนี้เขาถามว่าที่นี่ที่ไหนก็คือเป็น ที่เดียวกับชิโรเนียแต่ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามนะโอ้ยมันมืดว่ะ
หาหินสีม่วงถ้าเจออย่างนี้ก็หาหินหาลูกแก้วที่มันเป็นสีม่วง
โอ้โหปิวแล้วก็ทำไงอะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วแล้วก็ตีมัน
ตีแล้วอะตีไม่เข้า
ตีมัน ตี นี่ไง แล้ว monster มันจะมึนอึนๆงงๆของมันนะ มันกินเหล้าขาว
ล่มมึงใหญ่ดีนะตายซะเถอะ
ร่มหรือหมวก
ไปเข้าบอสกันเถอะ
ปะ
เดี๋ยวนึงโอเคทางมาอยู่ไหนวะนี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทางอยู่นี่
เดี๋ยวโหลดวีกัน โอเค ไอเลสอง
ถ้าเจอตัวแลนี่เฮเลย
เฮ้ และคุณอะไรก็ไม่มี
คูณยังไม่หมดเลยนะ
คุณยังไม่มีแหละ มีบรรยากาศนะโหลึกใช้ได้เนี่ย
เนี่ยม็อกเต็มอยู่คนเดียวเลยนะ
โอเคไป
ไป เดี๋ยว ไปหมดเลยอะ
ไม่ทันแล้ว ไปกันให้หมดนั่นแหละ
สวัสดีไม่ได้เจอกันนานน่ารักสด
โอ้แม่สาวน้อยไม่ได้เจอกันนาน
ได้ข่าวว่าเซ็กซี่ขึ้นนะเรา
บอสตัวนี้เป็นผู้หญิงนะ เสียงออกเจเจนิดนึงอุ้ยเชี่ยกูปิวอีกแหละ
ตัวผู้ ตัวผู้
ตัวไม่อะ มันมีนมไม่เห็นนะ
ตัวผู้ ข้างหลังไอ้ตัวผู้
ข้างหน้าตัวเมีย เห็นไหมข้างหลังมีจมูกเลยนะเราให้ดูรูปลักษณ์ของบอสนะเราจะไม่ยิงนะวีก็ไม่ช่วยนะ
เอา
<laughs> วีตรงไหนไม่เคยตีบอสตัวนี้อะ
วิตัวหน้าวิข้างหน้ามันอะ
วีข้างหน้า
ลูกแก้วมันอะ
ผมแม่งบอลมอนแม่งไปแออัดตรงนั้นน่ะแล้วแบบยิงไม่ได้
ได้ละ
ได้ละ
อื้อหือ
ตายยังไม่ตาย
ยังถึกอันนี้มันถึก
เอา พี่สกินอน ชุบที่มีใบ
ไม่ต้องมาดูดกูเลย
ตายแล้วไวเต้เรา บนอะไรบ้าง
เสียงแม่นางหลอนมากครับผม
นึกถึง
<laughs> ได้ลูกอม
นึกถึงไอ้นั่นไว้ครับแม่นาค
ไม่น่าปักขนง
แต่รู้สึกว่าเสียงของตัวแลมันออกไปทางสาวยันยัน
จริงดิเราจะค้นพบตัวแลไหม
ลงอีกรอบไหมล่ะอี
โอ้โหชาติไหนเจอตัวแลวะ
วันนั้นแหละอี
อี เอ๊ะหรือว่าตีถึงพันแล้วมีโอกาสเจอตัวแลสูงขึ้นอะไรเงี้ย ไม่น่าใช่
อี
อีได้หินไป2 ก้อน
หินของมันหินของมันจะสามารถนำไปแลกอาวุธที่เคาน์เตอร์ได้ครับ
อ๋อ
แลกอาวุธ13ดาวได้
อ๋อเดี๋ยวนี้นี่หนทางการหา13ดาวนี่มันง่ายขึ้นนะอะไรอะไรก็หาได้
ง่ายคือเพียงแต่ท่านต้องขยันครับ
เออกูไม่เคยขยันนะขี้เกียจใช้ปืน <laughs> น็อกนี่ทั้งชาติ <laughs> unit ก็ไม่ได้ทำนะขี้เกียจนั่นเองแล้วเมื่อไหร่จะเก่งนะจะมีคนถามแล้วเมื่อไหร่พี่จะโหดล่ะครับ
เมื่อนั้น
เมื่อนั้นแหละเมื่อที่ไม่ขี้เกียจใช่ไหมโอเคก็จบกันไปสำหรับคลิปลงคุโรเนียนะตีบอสแมงมุมมันเป็นแมงมุมแล้วแหละมันเป็นเหมือนผีปีศาจแมงมุมเลยผสมกันไปเรื่อย
เมื่อนั้นแหละ ใช่
ก็เอาไว้เจอกันใหม่กับแอมจังแล้วก็ทุกๆคนอีกครั้งนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โบกมือก่อนโบกมา
บ๊ายบายฝั่งไหนวะ
<laughs> พวกนี้
เอาเหรอ
決めつけばかりうぬぼれ起きた自分の誇りで音荒けても。